สวัสดีจ้า กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเกมปิดซีรีส์ระหว่าง Golden State Warriors กับ Los Angeles Lakers นะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ขอแสดงความยินดีกับแฟน Los Angeles Lakers ด้วยครับ วันนี้พวกคุณได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ย หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย มันคือโบนัสล้วนๆแล้ว เพราะว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าทีมผมจะมาได้ไกลขนาดนี้นะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้ที่จัดชมบาสกัน มีคนหลายต่อหลายคนมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ บางคนเนี่ยมาจากเชียงใหม่มาจากรังสิตขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ปะเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ เกมวันนี้เนี่ยเปิดเกมมาเนี่ยเมื่อรายชื่อออกเนี่ยผมตาถลนแบบนี้นะผมตาแบบฮะ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยดาวินแฮมเล่นแล้ว คืออยู่ดีๆเนี่ยเอาจาเรตแวนเดอร์บิลออก แล้วก็เอาเดนิสชูเดอร์ลง ผมก็มองว่าเฮ้ย มันจะรอดเหรอวะดาวินแฮมมันจะต้องทำยังไงนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าการเปลี่ยนเดนิสชูเดอร์ขึ้นมาเนี่ยผมอะตัวผมเนี่ยตั้งคำถามว่าถ้าชูเดอร์ขึ้นมา แล้วใครจะเป็นตัวสำรองชุดสองจะ run เกมยังไง แต่ว่าในหัวเนี่ยมันก็คิดได้แป๊บหนึ่งว่าเออชุดสองก็มีเรบอล run ก็ไม่เป็นไร แล้วก็พอเดนิสชูเดอร์มาเนี่ยมันกลายเป็นหมากที่ลงตัว ต้องบอกว่าเกมก่อนเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยสู้ชุดตัวเล็ก Golden State Warriors ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พอเดนิสชูเดอร์มาเดนิสชูเดอร์สามารถยิง สาม คะแนนได้ เปิดพื้นที่ได้ การเล่นเกมรับไล่สิงเคอรี่ได้ เขาสิงเคอรี่ เลอบอนจับเดมอนกรีน แล้วก็ เอ ดี ไปจับแกรี่เพตันเซคันไปลองอยู่ใต้ห่วง และอีก สองคนเนี่ยดีโลก็ไปจับวิกกิน และลีฟก็ไปจับเคลทอมสัน เกมรับก็ไม่แย่นะ มันก็ดูลงตัว แต่ประโยชน์ที่เกิดสูงสุดเนี่ยนั่นคือเมื่อเดนิสชูเดอร์ลงมา เขาไม่ต้องถือบอล เขาแค่ไปดึงพื้นที่ว่างและให้เลบอนเล่น เลบอนไล่อัดแอนดรูวิกกิน แอนดรูวิกกินในข่าวเนี่ยมีอาการเจ็บซี่โครงอยู่แล้ว น่าจะล้าวนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจจะไม่ได้ลงแต่ในใจผมไม่เรียงไงก็ลงเพราะมันหลังฟิงฝา เปิดเกมมาเนี่ย เขาเอาเลบอนล่าวิกกินเลย ไล่โพสใส่ไล่อัดใส่วิกกินทำให้ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยขึ้นนำไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยล่าวิกกินเสร็จปุ๊บ ฝั่งโกลเด้นเขาตีโซนแพ็กเกมรับ ป้องกันโซนวงใน ซึ่งเขาก็เปลี่ยนเอาดีโลไปไล่ล่าเคอรี่ต่อ แล้วก็เปิดเกมมาเนี่ย field goal ของลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยอยู่ระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ field goal สูงมาก สาม แต้มก็มาแต่ต้นวันทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อนในตอนต้นนำห่างมากที่สุดใน quarter แรกเนี่ย สิบเจ็ด คะแนนด้วยกัน ซึ่งผมก็คิดว่า เฮ้ย สิบเจ็ด คะแนนสบายแล้วเว้ย วันนี้น่าจะจบง่าย เผลอพูดแป๊บเดียว พอเปลี่ยนเรบอนออกเอาชุด สอง ลง มีการ turnover แค่ที สอง ทีเท่านั้นน่ะ Golden State Warriors นำทัพโดยเคอรี่ฉกฉวยโอกาสนั้น ตีตื้นมาเหลือ ห้า คะแนน จบ quarter แรก Golden State Warriors จบที่ ยี่สิบหก Lakers สามสิบเอ็ด นะครับ เข้าสู่ quarter ที่ สอง เนี่ย Quarter ที่สองเนี่ยมันเป็นชุด สอง เล่นกัน มันก็เฉลี่ยแต้มไปตัวที่โดดเด่นเนี่ยก็เป็นดิวิเซนโซ ส่วน Lakers เนี่ยก็จะเป็นลีฟเป็นเลบอนแล้วก็เป็นลอนนี่วอลเกอร์ ผลัดกันทำคะแนนแลกกันไปแลกกันมา ประคองทรงกันไว้นะครับ สิ่งที่ ผมเสียดายมากที่สุดใน quarter ที่สองเนี่ย คือลูกยิงครึ่งสนามของออสตินลีฟเขาปล่อยให้ยิงไปได้ยังไง จากที่มันเป็น เจ็ด แต้มมันเลยปิด quarter สองด้วยสกอร์ ห้าสิบหก สี่สิบหก ห่าง สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่ สาม เนี่ย ฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers เล่นได้มาตรฐานสูงมาก เปอร์เซ็นต์การยิงชัวร์กว่า ไม่ว่าจะเป็นเลบอน เอ ดี ดีโลวอลเกอร์ แล้วก็ลีฟช่วยกันลุมทำสกอร์ เลบอนทำสิบ เอ ดี ทำหก วอลเกอร์ทำแปด ลีฟทำอีกห้าทำให้จบ quarter สามเนี่ยเลเกอร์นำ เก้าสิบเอ็ด ต่อ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ผมยังมองว่ายังไม่ยังไม่นิ่งนอนใจนะ ผมเชื่อว่าเคอรี่เนี่ยสามารถกลับมาสู่เกมได้ แล้วก็ quarter สุดท้ายเนี่ยพวกเขา run ห่าง ยี่สิบ คะแนน แล้วก็ประคับประคองเกมไป แล้วก็ท้ายเกมเนี่ยให้ผู้เล่นตัวสำรองลงมาเล่นนะครับ จบเกมลอสแอนเจลิส Lakers ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ปิดซีรีส์ สี่ ต่อ สอง เกมนะครับ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันต่อนะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match สำหรับผมนะ ผมยกให้เป็นโค้ชดาวินแฮมนะครับ ก็ทุกอย่างที่เคยบ่นไว้เนี่ย ผมว่าการสู้ตัวเล็ก Lakers สู้ Golden State Warriors ไม่ได้ movement ไม่ดีเท่า แล้วก็ชุด สอง เนี่ย มันดูทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้ดาวินแฮมเนี่ยแก้หลายจุดมาก แล้วก็เป็นจุดที่เข้าเป้าหมดทุกจุดเลยนะครับ เริ่มจากเอาเดนิสชูเดอร์ลงมาในสนามก่อน เอาลงมามาตามประกบเคอรี่ไล่สิงเคอรี่ แล้วก็ทำได้ดีด้วย ป้องกันได้ดีมากๆ แม้ว่าลูกข้ามเนี่ยอาจจะโดนข้ามหลอกกินฟาวบ้างนิดหน่อย แต่ว่าประกบเคอรี่ได้ระดับนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็การสร้างพื้นที่ดึงพื้นที่ให้เลบอนกับ เอ ดี คอยถลุงวงใน ตรงนี้ตอบโจทย์มาก รวมถึงเดนิสชูเดอร์เนี่ยวันนี้ก็ใจใหญ่ไปอีก มีการไปปั่นป่วนเดมอนกรีนนะ มีการไปแหย่เดมอนกรีน ผมว่าเขาทำตรงนี้จิตวิทยาของเขาเนี่ยในวันนี้ผมว่าใช้ได้นะ แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยพอแวนเดอร์บิลเนี่ย จาเรตแวนเดอร์บิลพอหลุดจากตัวจริงไปอยู่ในตัวสำรอง เขาช่วยขันเกมรับชุดสำรองได้ดีขึ้น ในชุดที่เจอลูนี่แบบทุกทีเนี่ยลูนี่สู้แบบสู้ไม่ได้เลย ยังพอมีแวนเดอร์บิลลงมาในบางครั้งเนี่ย มันช่วย rebound ได้ มันช่วยป้องกันได้ กลายเป็นว่าชุดสองเนี่ยก็ช่วยได้ตรงนี้ แล้วก็ชุดสองเนี่ยที่ก่อนหน้านี้แพ้ rebound อ่ะมันเกมนี้มันเริ่มจะเท่าๆกันแล้ว และความแสบสันของโค้ชดาวินแฮมเนี่ยนั่นคือเขาเอาศรที่ Golden State Warriors เคยทิ่ม Lakers เนี่ยกลับไปทิ่ม Golden State Warriors แทน นั่นคือการที่ทุกจำได้ไหมต้นต้นซีรีส์เนี่ย เขามักเอาเดมอนกรีนดึงเดวิดออกจากห่วงขึ้นมาสกรีนบน วันนี้ดาวินแฮมก็ทำแบบนั้นแหละ แต่ว่าเขาเอาลุยไฮชิมุระที่คู่กับลูนี่ดึงลูนี่ออกมาใต้ห่วงทำการสกรีนเปลี่ยนตัวและให้ลีฟเนี่ยเจาะลูนี่เข้าไป เอาความเร็วความคล่องของลูของลีฟเนี่ยเจาะลูนี่เข้าไป อันนี้ผมมองว่าแสบมากแล้วก็ได้ประโยชน์จาก play แบบนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับทำให้ลูนี่เนี่ยโอ้โหโดนเผาไปเยอะอยู่ ผมมองว่า สอง จุดนี้เป็น สอง จุดสำคัญของโค้ชดาวินแฮมนะแล้วก็การเบรกเกมการขอเวลานอกการใช้ตัว มันจะเห็นได้ว่า คือก่อนหน้านี้ใครจะว่าเขาอ่อนก็ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเขารู้ว่าคนไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ มาลิกบิสลี่ใจไม่ได้ก็ไปอยู่ชุด สาม หรือว่าบุตรแห่งโค้ชดาวินแฮมที่โดนบ่นมาตลอดนั่นคือทอยบาวจูเนียร์พอเข้าเพย์ออฟแล้วเขาลองไปแล้วแล้วรู้ว่าใช้ไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยซีรีส์เนี่ยแทบจะไม่ใช้เลยก็เก็บออกไปโมแบมบ้าเคยเอามาลองแล้วใช้ไม่ได้ก็เก็บออกไป หวานเย็นใช้ได้แบบได้น้อยอ่ะเขาก็แทบจะไม่ใช้ จะเห็นได้ว่าโค้ชดาวินแฮมเนี่ยเขารู้ว่าใครใช้ได้ใช้ไม่ได้ ใครใช้ไม่ได้เขาก็เก็บ ผมมองว่าเขาเป็น Man of the Match ในใจผมสำหรับเกมวันนี้นะ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยสำหรับ Golden State Warriors เนี่ยผมมองว่ามันไม่ผิดอะไรเลยนะ คือ game plan ทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดนะครับ เพียงแต่มันอาจจะเหมือนกำปั้นทุบดินนะ แต่ผมรู้สึกว่า มันจะมีฉากหนึ่งในถ่ายทอดสดอะ่ะ มันจะเขาตัดช็อตยิงมาเลยนะ คือยิงเหมือนเดิมปกติ สกรีนหลุดยิงว่าง แต่ยิงไม่ลง ไม่รู้วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น Golden State Warriors ทำดีทุกอย่างแล้ว แต่ยิงไม่ลง วันนี้เขายิง สาม แต้ม สี่สิบแปด ลูก ลง สิบสาม ลูก field goal ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมว่าผิดปกตินะ แล้วก็มันก็ต้องชื่นชมอ่ะ ผมก็ชมเดนิสชูเดอร์แหละที่ไปตามประกบสเตฟเฟนเคอร์รี่สเตฟเฟนเคอร์รี่เนี่ยในช่วงหลังนะ สี่ เกมหลังสุดเนี่ยเขายิง สี่สิบเก้า ลง สิบสี่ ลูก field goal เนี่ยต่ำมากๆ แล้วก็รวมถึงเกมวันนี้ฝั่งเคทอมสัน สามสี่ เกมหลังเนี่ยยิง สามสิบหก ลง สิบ field goal ก็ต่ำเช่นกัน แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยยิง สิบสอง ลูกพลาดไป สิบ ลูก โอ้โห เคทอมสันนี่คือทะเลอ่ะออกไปทะเลน้ำลึกเลยแหละ ผมมองว่า สาม คะแนนเนี่ยมีผลจริงๆ เมื่อ สาม แต้มไม่ทำงานเนี่ยมันทำให้ Golden State Warriors เนี่ยไปต่อยากในระบบ small ball ของเขานะ แล้วก็ประเด็นที่ สาม เนี่ย ขอพูดถึง Golden State Warriors ในภาพรวมนะ สิ่งที่ผมไม่ชอบ Golden State Warriors แล้วก็หงุดหงิดแทนมากที่สุด ถ้าผมไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ เห็นผมสวมหมวก Golden แทนเนี่ย สิ่งที่ผมจะหงุดหงิดที่สุดในเกมวันนี้นั่นคือสมาธิของผู้เล่น เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ลูกหนึ่งสูสีสูสีกันอยู่เดมอนกรีนก็จ่ายบอลประมาทจาเรตแวนเดอร์บิลเขาจ้องตัดบอลอยู่แล้ว แล้วก็เข้าไป dunk จาก หก แต้มเป็น แปด แต้ม หรือจาก แปด แต้มเป็น สิบ แต้มนี่แหละ มันควรจะเป็นโมเมนตัมไล่กลับมา มาเสียแบบไม่น่าเสีย แล้วก็ตอนตอนนั้นเนี่ย ตอน quarter สามเกมก็ยังไม่ห่างมากดิวิเซนโซก็จ่ายบอลให้เดมอนกรีนแบบประมาท เดวิดเขาก็ฉกบอลไป dunk แล้วก็ได้ฟาวล์อีกหนึ่งลูก ซึ่งผมมองว่า สองลูกเนี้ยมันไม่ใช่ตอนเกมขาดอ่ะ มันเป็นตอนแบบ แปด แต้ม มันเป็นตอน สิบสี่ แต้ม แล้วมันก็ไป สิบหก แต้มอย่างเงี้ย เขาพลาดแบบไม่น่าพลาดอ่ะ กว่าจะได้มาแต่ละลูกเนี่ยมันยากอยู่แล้ว แล้วมาเสียสมาธิแบบเนี้ยมานั่งหงุดหงิดนะ ไล่ไปทีละคนนะครับ แกรี่เพตันเซคันเนี่ย วันนี้พอเจอ Lakers แก้เรื่อง small ball เนี่ย บทบาทในเกมน้อยมาก ได้ลงแค่ สิบ นาทีตอนแรกแล้วก็หายไปจากเกมเลย มี สี่ คะแนนก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ไม่สำคัญต่อเกมนะ วิกกิน อันนี้ว่าไม่ได้ ผมรู้สึกว่าความโชคดีของ Lakers ในวันนี้คือวิกกินไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะเห็นได้ว่า วิกกินเนี่ยทุกทีเนี่ยเขาปะทะได้มากกว่านี้ เขาสไลด์ป้องกันได้มากกว่านี้ เขาชนเลบรอนได้ดีกว่านี้ วันนี้เขาไม่เหมือนเดิม แล้วก็จังหวะในการชูตของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าจังหวะเขาก็ไม่เหมือนเดิมนะ ผมรู้สึกว่าไอ้การเจ็บเจ็บซี่โครงของเขาเนี่ยมีผลกระทบต่อเกมการเล่นในวันนี้ จะทำเห็นจะทำให้เห็นว่าการไปบวกการขึ้นไป rebound การเติมเกมเนี่ยมันหายไปเลย ผมมองว่านี่คือปัจจัย X ที่ Golden State Warriors แพ้ Lakers วันนี้นะ เพราะว่าวิกกินไม่สมบูรณ์นะ เขามีแค่ หก คะแนนแล้วก็มี สอง rebound ซึ่งผิดปกติมากๆ field goal โดยรวมยิง แปด ลง สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าซี่โครงเนี่ยสำคัญต่อเขานะครับ เดมอนกรีนไม่แย่มีแค่ เก้า คะแนน เก้า rebound แล้วก็ สาม assist แต่ว่าปัญหาการฟาวของเดมอนกรีนเนี่ยทำให้เขาอยู่ในสนามได้น้อยเกินไปหน่อย เขาอยู่ในสนาม ยี่สิบสี่ นาที ซีรีส์นี้กรีนมีปัญหากับการฟาวเยอะมากนะครับ เคทอมสันอันนี้น่าผิดหวังนะ ผมมองว่าเคนี่แบบผิดหวังมาก มีแค่แปดคะแนน แล้วเป็นเค game six ด้วย มันก็เรียกว่าเป็นการปิดตำนานเค game six อ่ะ นี่คือ game six เกมแรกที่แบบแย่ที่สุดอ่ะ ยิง สิบเก้า ลง สาม field goal สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือหนักเลยครับเคทอมสันไมเคิลจอแดนพูผมมองว่าพูวันนี้เล่นได้ยอดเยี่ยมนะ มี เจ็ด คะแนน จังหวะการเล่นเริ่มจะกลับมาดีนะครับ แต่ว่าเสียฟาวเยอะไปหน่อย เกมป้องกันเนี่ยแย่มากๆ แต่ว่าการเล่นเกมรุกเนี่ยไม่แย่เลย แล้วก็ดอนเต้ดิวิเซนโซโดดเด่นมากๆ มี สิบหก คะแนนลงมาช่วยให้ทีมกลับมาสู่เกมนะ แล้วก็ลูนี่ก็ช่วยได้มี เก้า คะแนน สิบแปด rebound มูดดี้มี หก คะแนน ผมว่ามูดดี้เนี่ยอนาคตไกลนะ แล้วก็เหนืออื่นใด นั่นคือสเตฟเฟนเคอร์รี่ เคอร์รี่เนี่ย ผมมองว่าเคอร์รี่คือ คือที่สุดของยุคนี้คนหนึ่งจริงๆอ่ะ นี่ถ้าสมมุติว่าแบ่งนักบาสเป็นเกรดแบบแถวหน้าของลีกค่ะเคอร์รี่จะอยู่ตรงนั้น เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง สาม คะแนน สอง คะแนนการสร้างเกมแล้วก็ ไม่ว่าจะประกบเขา หนักขนาดไหนอ่ะสองคนสามคนเล่นลูกหนักใส่เขาเขาก็หลุดไปทำคะแนนได้อ่ะผมว่าเคอร์รี่เนี่ยปีศาจชัดๆนะ วันนี้เขามี สามสิบสอง คะแนน หก rebound ห้า assist field goal โดยรวมขนาดประกบหนักๆนะ ยังอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยิง ยี่สิบแปด ลง สิบเอ็ด สำหรับผม นี่คือ GOAT คนหนึ่งแบบปฏิเสธไม่ได้นะสำหรับผมนะ ส่วนลอสแอนเจลิส Lakers ผู้ชนะในวันนี้นะครับ คนที่โดดเด่นที่สุดหนึ่งคนเนี่ย ก็ต้องยกให้ท่านผอนะ ผมว่าท่านผอเนี่ย เกมวันนี้ไม่โดนประกบหนักมาก โดนคือทีมแก้แผนมาแล้ว แล้วองค์ประกอบรอบนอกอ่ะมันดีด้วย วันนี้ดีโลเนี่ยก็เล่นดีๆ วันนี้มี สิบเก้า คะแนน ยิง สาม คะแนนลงไป สอง เม็ด แล้วก็ออสตินลีฟโอ้โห ยิงเล่นยิงดีเด็กคนนี้ คือออสตินลีฟเนี่ย กราฟเขาเป็นขาขึ้น ทุกเกมค่อยๆดีขึ้นหมด วันนี้มี ยี่สิบสาม คะแนน หก assist ห้า rebound field goal โดยรวม ห้าสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่มันทำให้ Lakers เล่นง่ายเนี่ยมันคือ สาม แต้มของลีฟวันนี้เขายิง ห้า ลง สี่ field goal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเด็กคนนี้มันร้ายกาจมากๆ ที่วันนี้ Lakers เล่นง่ายเพราะ สาม แต้มของลีฟแล้วก็ไอ้ลูก สาม แต้มครึ่งสนามนั้นน่ะมันมันสำคัญจริงๆนะ สำหรับผมเนี่ย การจบครึ่งด้วยการตาม เจ็ด คะแนนเนี่ย มันคือ สาม play การเล่น สาม play มันแป๊บเดียวอ่ะมันได้ run แบบชุดเดียวมันก็อาจจะทันน่ะแต่พอมันเป็น สิบ แต้มมันเป็น สอง หลักเนี่ยอันนี้มันมันจิตวิทยาเหมือนตามหลักเดียวกับตาม สอง หลักเนี่ยมัน มันห่างพอสมควรนะเหมือนกว่าจะตาม สอง หลักเนี่ยมันต้องใช้ สี่ถึงห้า play อย่างเงี้ยมันมันห่างพอสมควรผมมองว่าไอ้ลูก สาม แต้มครึ่งสนามของเขาเนี่ยมีผลต่อเกมนี้มากๆ คนที่โดดเด่นเนี่ยเดนิสชูเดอร์วันนี้แม้ว่าจะไม่ค่อยมีผลงานอะไรนะมีแค่ สาม คะแนนมี สอง rebound มี ห้า assist แต่ผมมองว่าเกมรับของเขาในเกมวันนี้สำคัญมากๆลุยไฮชิมุระได้ไป เก้า คะแนน แล้วก็ลอนนี่วอลเกอร์ใส่มาในจังหวะสำคัญเนี่ยมี สิบสาม คะแนน ถือว่าเป็นปัจจัย X ที่น่าจะได้ใช้ต่อยาวๆนะ แล้วก็ถ้า เอ็ม วี พี สักคนหนึ่งเนี่ย ผมเลือกยากมาก คือ เลบรอนก็ตั้งใจเล่นมาก เอ ดี ก็ดีมากๆ เอ ดี มี สิบเจ็ด คะแนน ยี่สิบ rebound เกมวงในวันนี้ เอ ดี หรือท่านผอเนี่ยกินเรียบ อันนี้ต้องยกให้เขาจริงๆ ทั้งรับทั้งรุกเนี่ยเขาเหมาเลย ส่วนเลบรอนมี สามสิบ คะแนน เก้า rebound เก้า assist ก็เป็นหนึ่งในเกมที่เขาทำได้ดีมากๆ เกือบทำ triple double ด้วยซ้ำ ถ้าต้องเลือกผู้เล่นโดดเด่นของ Lakers ระหว่างเลบรอนกับ เอ ดี เลือกใครก็คอมเมนต์มานะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นปัจจัยโดยรวมนะครับ วันนี้ ทั้งคู่เนี่ยเกมค่อนข้างสูสีกันนะ แต่ว่าจุดหนึ่งที่มันต่างกันมากๆเนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิส Lakers fast break ได้ ยี่สิบสอง คะแนน Golden State Warriors ได้แค่ แปด คะแนน สามดับสอง Golden ทำดีกว่าได้ สิบแปด คะแนน แล้วก็ Lakers ได้ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ field goal ภาพรวมเนี่ยน่าตกใจมาก สาม คะแนน Golden State Warriors ยิงอยู่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Lakers ยิงอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวม Lakers ได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แม้ว่าเกมนี้ Lakers จะแพ้ rebound นะ แต่การ steal เนี่ยได้ หก ครั้ง Golden สาม ครั้ง การบล็อก หก ครั้ง Golden สอง ครั้ง turnover Golden State Warriors สิบ ครั้ง Lakers หก ครั้ง เป็นหนึ่งเกมที่ก็ก็เป็นการแก้เกมที่ดีนะครับสำหรับลอสแอนเจลิส Lakers สุดท้ายสัมภาษณ์หลังเกมนะครับโค้ชสตีฟเคอร์ได้บอกว่า จุดเนี้ยของ Golden State Warriors เนี่ย ยังไม่ใช่ทีมระดับแชมเปี้ยน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงทีมต่อไปในอนาคตนะ ส่วนโค้ชดาวินแฮมเนี่ยโค้ชปีแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปีที่ท้าทายมากๆ แล้วก็พวกเขาเนี่ยยังมุ่งมั่นเดินหน้าลุยต่อไปนะครับ ความรู้สึกในทีมตอนนี้พวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ รวมใจกันทำผลงานให้ดีที่สุดนะ ก็ถือว่าเป็นสัมภาษณ์เชิงบวกนะครับ ส่วนแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาบอกว่าเขารวมกับเลบรอนเนี่ยมา สี่ ปีแล้ว เขาได้แชมป์มา หนึ่ง ครั้ง เขายังอยากได้แชมป์กับเลบรอนอีกนะ ต้องมาดูว่าคู่นี้จะทำได้หรือไม่นะครับ ส่วนเคอรี่เนี่ยก็บอกว่าการแข่งขันซีรีส์นี้กับลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆ เขาเลเกอร์เนี่ยได้เค้นแบบเค้นความสามารถเขาจนแบบสุดขีด เขาพยายามจะเอาชนะในทุกนัดนะ ก็เขาบอกว่าเขารักซีรีส์นี้เป็นประสบการณ์ที่ดีกับเขา แล้วก็เป็นเกมระดับสูงนะครับ ก็ต้องยอมรับนะสื่อก็มองว่านี่คือหนึ่งในซีรีส์การแข่งขันระหว่างเลบรอนกับ เอ ดี ที่ดีที่สุดอีกหนึ่งหนึ่งซีรีส์นะ มันเป็นเหมือนเป็นการเจอกันมารอบ สิบ ปี แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเลบรอนเจมส์เนี่ยก็พูดถึง เกมรับนะ เขาบอกว่าวันนี้พวกเขาเล่นเกมรับได้มีประสิทธิภาพมากๆ การชนะเกมวันนี้ก็เพราะมาจากเกมรับในระดับสูงของทีมของเขานั่นแหละ แล้วก็พวกเขาเนี่ยมีการโฟกัสในเกมการเล่นตลอดทั้งเกมนะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ สุดท้ายเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสเป็นทีมแรกในรอบหลายปีนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่สามารถเขี่ย Golden State Warriors ตกรอบก่อนรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือสรุปหลังเกมของเกม Los Angeles Lakers กับ Golden State Warriors นะ เป็นหนึ่งใน ซีรีส์ถ้ามองเป็นทั้งซีรีส์ทุกเกมเนี่ย สนุกมาก มีการแก้เกม มีรายละเอียดของทั้งซีรีส์เนี่ยเยอะมากๆ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยว่ามีการแก้กันทุกเกมทุกเกมนะครับ แล้วก็ ยินดีกับแฟน Los Angeles Lakers นะครับ ส่วนแฟน Golden State Warriors อืมผมว่า อาจจะต้องผ่าตัดทีมนะ ผมมองว่าบางทีเคทอมสันกับเดมอนกรีนเนี่ยอาจจะจะหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ผมว่า จอร์แดนพูเนี่ยยังมีอนาคตนะ อันนี้ไม่ได้แกล้งนะแต่ผมว่าจอร์แดนพูเนี่ย คือเขามีคนเรามีช่วงขึ้นช่วงลงอ่ะ ผมว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงลง เดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาดี แล้วก็ วันนี้ถ้าเขาจับจังหวะเจอเขาก็เล่นได้ดี มันมันต้องไปดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อ ต้องมาดูแหละว่าเคอรี่ เคทอมสัน เดมอนกรีนจะไปจบยังไงนะครับ ผมมองว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ Golden State Warriors เนี่ยต้องตัดสินใจในตลาดตลาดในในในเร็วๆนี้แหละ ว่าทีมจะไปในทิศทางไหนต่อ แต่สำหรับเคอรี่เนี่ยนี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นนะ แล้วก็เลบรอนเจมส์ในวัย สามสิบแปด ยังเล่น สามสิบ คะแนน เก้า แอสซิสต์ เก้า รีบาวด์นี่มันบ้ามากๆนะครับ ก็ เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สนุกมากๆนะครับ ไม่รู้คุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดนะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ